สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Android 20 Android 20 พัมพัม ผมเหมือนจี๊ดเลยอะ
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
Android 20 ยืนได้ดีฮะ
ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ครั้งนี้รู้สึกผมไม่ค่อยหนักนะ ถ้าเป็นตอนตัวจี๊ดน่ะ อันนั้นน่ะผมหนักแล้วมันก็จะถ่วงหลังครับ ครั้งนี้ผมไม่ค่อยหนัก ยืนได้ดีเลย แต่การลงสีนะฮะ สีเลอะๆหน่อยนะตรงต้นแขนเนี่ย ตรงนี้ก็เลอะ เป็นเลอะๆฮะ ไหนดูสิ ก้มหน้า เงยหน้า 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 ก้มมาได้ฮะแต่เงยก็ไม่เชิงว่าติดผมนะผมเขาเป็นแบบ บอลจอยอยู่ มันขยับได้เงี้ยผม ดังนั้นเงยหน้า อ๋อเงยหน้ามันติดผมหลังฮะมันติดผมตรงนี้ ไอ้ part ตรงเนี้ยผมตรงเนี้ยติดคอ เงยไม่ได้หรอ คอก็ได้ประมาณนี้ ถ้าจะเงยก็คงต้องเอนตัวขึ้น ต้องเอนตัวเอาครับ ดึงตัวขึ้นได้ไหม ไม่ดึงตัวขึ้นไม่ได้เหมือนตัว Android 19 ฮะ หันซ้ายหันขวา จริงๆก็น่าจะหมุนได้รอบนะฮะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ทรงผม
กับฉันและมารวมแบ่งปัน
กางแขน
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารบันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
นี่
ช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
แล้วก็มี butterfly joint นะฮะ บึบบึบมีสองข้าง แต่ดึงออกมาได้ไม่เท่ากับไอตัว Android 19 ครับ ด้านนี้ก็ มี bicep ตรงนี้ ไหมวะ bicep เหมือนหมุนไม่ได้ฮะ ไอตรงนี้หมุนไม่ได้นะถ้าอย่างนั้น ข้อศอก ศอก ถ้าอย่างนั้นต้นแขนนี้ก็ มี bicep ตรงนี้แทนนะครับไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ย ตรงสีส้มหมุนไม่ได้
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
หมุนได้วืบ หมุนแขน หมุนตรงๆขึ้นได้เลยวืบ
ดีไม่พอใช่ไหม
หมุนแขนนี่โอเคฮะ
ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการ
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา
ไม่ว่าจะรักใคร
ข้อมือฮะ
ก็เจ็บกลับมาทุกที
พื้นฐานทั่วๆไป กางขาครับ โอ้ยกางขาได้เท่านี้ จริงปะเนี่ย กางขาได้น้อยมาก เข่าได้เท่านี้ สองข้าง ต้นขาเหมือนจะหมุนได้ หมุนได้ เท่านี้วืบ
ใจกับเรื่องแบบนี้
วืบ
โสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
โทษที่ดูเหมือนสีไม่เท่ากันฮะ
คนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เรา
เหมือนตรงนี้จะค่อนข้างน้ำตาลนะฮะ แต่ตรงนี้จะออกเป็นน้ำตาลม่วงๆ
แต่
ออกแนวสีเลือดหมูอ่ะ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แต่ตรงเข่าก็สีน้ำตาลอีก
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบ
ข้อเท้า
ได้ไหม
หมุนได้ เวิร์ด เวิร์ด แล้วก็มีปลายเท้า อุปกรณ์เสริมครับ มีใบหน้ามาอีก 3 ใบหน้า อันนี้ยิ้มไหมเนี่ย อันนี้น่าจะหน้ายิ้ม ยิ้ม อันนี้หน้าอ้าปาก แล้วก็หน้า เหล่มอง
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มี
ใบหน้าของ son goku
แชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
ว่าแต่ว่าเป็น son goku ร่างไหนวะ <laughs> ร่างไหนเนี่ย
ให้เหมือนอยู่บน
โกคูร่างไหนวะ
ฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิด
แขนขาดข้างหนึ่ง
โปรดช่วยยืนยัน
ได้มาแค่ข้างเดียว
มั่นใจ
แล้วก็ มือที่ได้มาเพิ่มนะครับ มือพนมมาบ มือชู4นิ้ว มือไขว่คว้า ประสานกันได้ด้วย มือปล่อยพลัง อันนี้จะเป็นมือจับอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือ สวิตช์
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียง
ยัดเข้าไป
ใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะ
อันนี้หมวกสมอง
ไม่มีใครต้องการหรอก
อันนี้ดูเหมือนจะมี ด้านนี้เป็นตัดๆไปนิดหนึ่งนะครับ
กลับมาทุกที
มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยตรงนะ มันจะมีแบบ มีแหว่งตรงนี้ให้ จะได้บังคับ ให้เข้าหัว เริ่มที่การเปลี่ยนหัวกันก่อน นี่ มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เป็นห้าเหลี่ยม นี่ แล้วก็อันนี้ประกอบเข้าไป ปึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้
โสดข้าม
แต่ว่ามัน
ถึงที่นิสัย
ไม่ค่อยแน่นนะฮะ
ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
ไม่แน่นแต่ก็ไม่หลุด
ยังไม่
ก็โอเค
เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
เปลี่ยนหน้าครับ ดึงออกมาเลย ฟืบ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง ฉันขอแค่ใคร
เอาเป็นหน้ายิ้มแล้วกันนะ
ที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบ
หมวก ใส่หมวกเป็นอย่างนี้ ถอดหมวกแล้วเป็น นี่ อ่ะ เป็นสมอง แขนข้างไหนวะเนี่ย ข้างไหนวะ หรือมันใส่ได้ทั้งสองข้างเหรอ ไม่น่านะ เทียบ แขนข้างไหนวะ <laughs> ข้างไหนอ่ะ มันจะเป็นข้างนี้ ถ้าอย่างนั้นลองข้างนี้ก่อน โอเค ข้างนี้ไม่ออก
เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจ
<laughs> เออ ข้างซ้ายครับ แขนเป็นแขนซ้ายนะ
ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน
เฮ้ย แขนเป็นแขนขวา
สวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น
ทำไมแขนซ้ายถอดไม่ได้ ถอดไม่ออกเลย
ช่วยยืนยันให้ฉันได้
ไม่ออกครับ ไม่ออก เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหัก ไม่ได้ ออกได้แต่ข้างขวานะครับ นอกจากนี้ เปลี่ยนมือ นี่ สวิตช์กดระเบิด ถ้าอย่างนั้น เรามาดูซิว่า son goku นี่ <laughs> คือตัวไหนวะ รุ่นไหนอะ หลังจากตามหามานานครับ คิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นนี้นะ เพราะว่ามันเป็นหัวทองเหมือนกับตัว เวจิต้าที่เขาแถมที่เขาบังคับขายจาก Android 19 นะครับ น่าจะใช่
คนรูปร่างแบบนี้
เวอร์ชันนี้สวยนะ แต่ก็คือหน้าหลุดง่ายมากดูดิ
คนนี้คงมีแค่
ใบหน้าหลุดง่ายมากครับ ใช่หรือเปล่าก่อน
คนอย่างฉัน
ใช่ไหมวะ
มันดีไม่พอใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
ว่าจะทำอย่างไรคง
เหมือนจะใช่
ต้องการรอไม่ว่าจะรักใคร
เออ
เจ็บกลับมาทุกที
เหมือนจะใช่แต่มันหลวมครับ อย่างหลวมเลยอ่ะ โอ้ยกว้างมาก โอ้ย แล้วมันจะใช้ยังไงเนี่ย เนี่ยหลุด ไม่พอ
เหนื่อยใจก็
เป็นเพราะไอ้นี่ผมแคบไปวะ
โสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
โถ หลุดง่ายมาก ไม่ใช่หลุดง่าย หลวมเลยแหละ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
<laughs> ทำยังไงถึงจะอยู่วะเนี่ย แล้วไอ้ตัวปิดข้างหน้าดินิดเดียว ไอ้ตัวประกบหน้าไอ้เนี่ย ไอ้บางๆน้อยๆเนี่ย จะเป็นตัวกั้นไม่ให้หล่น ดังนั้น ยังไม่ต้องกั้นหล่นและหล่นเองได้ นอนได้ครับ ตัวนี้นอนได้ แต่ถ้ายืนปุ๊บ ดิ เอ้า <laughs> กระจอกจริงๆ สวยหรือเปล่า ของคนอื่นเป็นไหม ผมไม่แน่ใจนะ เสียใจอ่ะ นี่เป็นไงสลับหน้าได้ <laughs> โถ แล้วหน้านี้ผมจะกลับไปอยู่ได้ไหมเนี่ย หลุดโคตรง่ายเลย สวยซะเปล่าเวอร์ชันนี้
ด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
อ่ะ
มารวมแบ่ง
อันนี้ยังพอได้ฮะ
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาร
ผมชอบนะเวอร์ชันนี้โคตรชอบเลย แต่คือแบบ ใบหน้าหลุดง่ายมาก
อย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
สรุปก็คือ ไอ้ตรงนี้มันกว้างเกินครับ ไอ้รอยบากอันเนี้ย ใช้กับตัวผมไม่ได้ เสียใจ อ่ะ นอกจากนี้นะครับ ยังมี part ที่ย้ำฉา บังคับขาย Android 20 มาด้วยนะครับ นี่ สิ่งที่มันเกี่ยวกับ Android 20 ก็คือจะมี part มือเสียบหน้าอกย้ำฉากับ ใบหน้าที่ถูกปิดปากไว้ งั้นก็เปลี่ยนหน้าก่อน
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียง
เปลี่ยนแล้ว
สำหรับคนอย่าง
ถูกปิดปากแล้วเรียบร้อย แล้วทีนี้มาส่วนของ part
ว่าจะทำอย่างไร
แขนเสียบหน้าอก
ต้องการรอ
ก็คือดึงแขนขวาของ Android 20 ออก ส่วนแขนซ้าย Android 20 มันดึงไม่ออกนะ แขนขวาของเขานี่มีความสามารถ หนึ่งก็คือนี่ถอดออกมาอย่างนี้ได้ สำหรับตอนเสียบนะครับ ก็ เกาะแขนย้ำช้าไปก่อน
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
เกาะลำตัวไป
โสดข้ามเดือนข้ามปี ทั้งที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
ตั้งแต่ต้นแขนฮะ
สนใจ
เดี๋ยวนะ ก่อนที่
จะมีสักคนไหม
จะไปไกลกว่านี้
ที่ยังไม่มีใคร
ดึงมือออกไว้ด้วยครับ
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
นี่ เดี๋ยวนะ ก็ดูจะเสียบยากๆอยู่นะเนี่ย
เป็นจริง
โอ้ย
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นแบบนี้ ได้ไหม อยาก
มันจะอยู่ยังไงวะ
ที่ใคร
มันจะอยู่ยังไงเนี่ย
จิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
มือเข้าไปแล้ว มือเข้าไปแล้วครับ แล้วทีนี้แขน เข้ายังไง เดี๋ยวนะย้ำฉาครับ ย้ำฉา เดี๋ยวนะ เอาเข้าไงวะ มันดู พลุงพลังไปหมด เราจะมองหน้ากันยังไง อย่างนี้
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
นี่
ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่
เงยหน้า เงยหน้าสิจ๊ะ
สาร
มันต้องมองกันดิ
ยามตื่น
ใช่ไหม
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
มันก็จะเป็นอย่างประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ปากทะลุมาข้างหลัง อย่างนี้ แต่ว่า โอ๊ย เป็นแปลกๆเนาะ มันต้องขนาดไหนอะ ขนาดนี้ แต่ ก็แบบว่า ต้องเอียงใส่กันอย่างนี้หรอ ก็จะแปลกๆ ความยาวใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะฮะ เออวะ
คนรูปร่างแบบนี้
ความยาวก็ประมาณนี้นะ
คนหน้าตาไม่ดี
ทะลุพอดี
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดี ไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ต้องภาพประมาณไหนวะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ยืนดีๆยืนดีๆยำชายืนดีๆ นี่ เสียบทะลุ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Android 20 ครับ Android 19 Android 18 Android 17 Android 16 Cell First Form ยำฉา เทนชินฮัง พิคโคโล เวจิต้า son goku เฉาสึ ซอนโกฮัง ทรัง whis beerus บู broly full power ฟรีซ่า Second Form ไคโด มังกี้ดีลูฟี่ เท็ด โมนาลิซาเรดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 